สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ยายเอริซ อากาศหนาวหนาว สิพาเพื่อนๆมาทอดลูกชิ้นค่ะทอดลูกชิ้นกัน กินกับโต้ลมหนาว มื้อนี้ก็เก้าโมงสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมง อากาศก็ยังดีๆอยู่ค่ะเพื่อนๆมาทอดลูกชิ้น กินกันเลย อากาศก็สิ ช่วงเช้าก็สิยี่สิบกว่าเนาะยี่สิบห้ายี่สิบหกแต่เช้าๆพูดค่ะประมาณยี่สิบองศาบ้านยายเอริซ แต่ตอนนี้ก็สิ อันนั้นขึ้นแล้วมาทอดลูกชิ้นกันค่ะ ลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้นยามเช้ากับยายเด้อ อากาศหนาวหนาว ติดกระทะ เดี๋ยวยายเลือกออกก่อนอันไหนที่มัน สุก เหลืองเป็นตะแซ่บตะแซ่บ นี่ไม่ได้ครึ่งหนึ่ง เหลืองเป็นตะแซ่บหลาย อ่ะ มากินน้ำกัน มากินน้ำกันเด้อ อากาศหนาวหนาว ชีวิตบ้านๆยายทอดแบบบ้านๆแบบบ้านนอก ขอบคุณบ้านนอก ขอบคุณบ้านนอกค่ะ คือไม่ให้ไก่ตักตัก
บ่
ซ้ำนี่พอบ่
พอ กินหลายแล้วตัก
มื้อนี้ยายมีแต่เวียก อ้าว เดี๋ยวจะอุ่นไอ้นั่นก่อน ยายลืม หบ <laughs> เฮ็ดให้มันแล้วเลยเนาะ ยายสิอุ่น กินง่ายๆ แบบง่ายๆ อยู่แบบบ้านนอกบ้านนอก ยายเป็นคนบ้านนอก ยายจะอุ่น อันนี้ก่อน เอามาจากตลาดต้นจาน เพิ่นใส่น้ำหรือใส่น้ำมันบุ ยายก็บ่ฮู้ อุ่นนิดหน่อย อุ่นมันออก เอามาจากตลาดต้นจานเมื่อวานนี่ ยายใส่ช่องฟิตไว้ ยายเฮ็ดแนวกินบ่เป็นหรอก ยายก็เฮ็ดไป อุ่นก่อน อุ่นก็เป็นตากินอยู่เด้ล่ะ เพื่อนๆค่ะ มากินนำกันกับยายเด้อ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ